นั่งลงลานั่งลงถ่ายรูปลาดูตัวนี้อันที่2มาชิมไปดิวนที่ทำงานคนงไเขาก็อยากอาบน้ำด้วยดูมีใครบ้างเสนอด้วยลูกไขลูกแม่เล็ก อ็ไันน้นหนใครอายุสองตัวใครอุมกอกรทอไรม่อยากเป็นหนุ่มอย่าเป็นหนุ่มตลอดการไม่อยากอุโมงุ่มเ่งุ่มหงอกไม่งอก่ะหงอกแ่ทีเดียวค่อผมมาหงอกตอมต่อย เข็บไว้ก่อนไหักผู้ใหญ่ปุ๊กไอหล่ถ้าเล่นตอนหคนนี่เราสบายแล้วิี่แล้วครอบครัวเราวี่จะทำร้องไดคนหนึ่งไม่ได้มีใครเล่นใครเลยอะใครก่อนเลยพี่มาเร่วหลับเลยครับพี่ไม่ันว่าใครเปลี่ยนเลยไอ้เนี่วแม่แม่ไม่ยอมแก่แเืองนุ่ม แต่หัวไม่ก่อแล้วตอมันต่อยตอยเยอะไปหน่อยตกใจอะไรเปล่าอาร้านตอหนึ่งตอเอาคิวต้อเคิยคนไทยก็เข้าคิวตรงนั้นมันไม่ตายมัน่อคนบินอยู่เห็นไหม น้องน้องไปเรื่องต่อป้าเห็นหรือยังเห็นหรอยังนี่ต่อรับรัดใครแก่เจ็บตึงต่อทำศัพท์โหใครน้ำแข็งใจเนี่ย อันนี้ข้าวแผงแล้วกับ <laughs> ừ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  แม่เขาตกเถอเกลืลูกสายมานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเหรนหลานแล้ว,หล,ลวหลานแล้วก็เหรนเหรนนั่งนั่งอยู่ยังไง นั่งชี้อยู่น่ารักๆปิดก่อนปิดปิดก่อนปิดปอบร่างก่อนมีนุ่มไปต่อล้วุ้นนะนั่งอุ้นลุ้นรถทับอยู่ไม่สนใจเลินเราูกไม่เหนต้องตารางกินรถลุ้นไปไก่นั่นเลยอ่ะ มาอยู่นี่ตลอดตายเลยเนี่ยมแบแบกเลยไม่ใช่ถ้าอยู่ตลอดมันก็ไม่กัดเราตามนะเขาสมอาบเลยอ่ะอายกอาบแล้วแต่ยังกัดเลือดหวานคนเลือดหวานยุ่งกันนหอมจะยุงเราออกแบบรุ้ตามจะหยิบโทรศัพท์ในเปีเลยเนี่ย เก็บย <toys> ังอหมอยู่ในเบมางอะไ่น้อะพหมารถความดุงยุงชนสูแล้วใจเพี่โบอกไปแ้วอกาใส่พวกมันจะเอาข้าประกันเมตอกนั้นขับมา สิบล้อแสเยาเงินประกันแน่เลยอันนี้จเธอตายล้อสิบล้อ